อีกหนึ่งค่าย Luxury Car ที่มีความโดดเด่นไม่น้อยหน้าใครอย่าง BMW Group ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้ยกรถเด่นๆ ครบทัพกันเลย ทั้ง BMW MINI และ BMW Motorrad ซึ่งในช่วงนี้ค่ะ ไปพบกับผู้บริหารของแต่ละแบรนด์พูดกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมยานยนต์ของ BMW ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่มาพร้อมกับแนวคิดก้าวด้วยกัน ไปด้วยใจ ไปได้ไกล เพื่อสื่อถึงช่วงเวลาแห่งความร่วมมือและความมุ่งมั่นไปยังหนทางแห่งอนาคตยนตรกรรมครับ หลังจากที่ BMW Group ประเทศไทยได้สร้างความสำเร็จมากมายใน segment รถยนต์พรีเมียมตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงในปีที่แล้ว ซึ่งเราได้รับคะแนนความพึงพอใจสูงสุดจากลูกค้าในด้านงานขายและการบริการ ในปีนี้ BMW ยังคงสานต่อความมุ่งมั่นในการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าในทุกขั้นตอน ภายใต้แนวคิด Power of Choice หรือพลังแห่งทางเลือก สำหรับในปีนี้นะครับ เราได้นำแนวคิดเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีที่มอบประสบการณ์ขับขี่ในรูปแบบใหม่ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถสัมผัสได้ตั้งแต่ใน cockpit ของรถยนต์ BMW ไอ โฟร์ มานำเสนอเป็นการแสดง Light and Sound ในชื่อว่า From Soul to Soul ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากในปีนี้ครับ สำหรับงานบางกอก International Motor Show ในครั้งนี้เรานำสองรุ่นใหม่ในกลุ่ม BMW M มาเปิดตัว รุ่นแรกคือ BMW M สี่สี่ศูนย์ ไอ xDrive Coupe ใหม่ ที่มีส่วนผสมทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านวิศวกรรมจาก BMW M มอบที่สุดแห่งความแม่นยำและความเฉียบคมบนท้องถนน ด้วยพลังเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ พร้อมเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ส่งพละกำลังสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า BMW M สี่สี่ศูนย์ ไอ xDrive Coupe มาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Adaptive M Caliper Brake M Sport สีแดงเงา ชุดแต่ง M Aerodynamic ไฟหน้า BMW Laser Light และอื่นอีกมากมาย รุ่นนี้จะเปิดรับจองทางออนไลน์ในไตรมาสที่ สอง นี้ครับ อีกหนึ่งรุ่นสำหรับ BMW M ในกลุ่มของ Sport Activity Coupe ได้แก่ BMW เอ็กซ์ โฟร์ M Competition เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ BMW M Twin Power Turbo ห้าร้อยสิบ แรงม้า รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ M xDrive ทำงานร่วมกับระบบควบคุมเสถียรภาพทางการขับขี่ Dynamic Stability Control ผ่านระบบเกียร์ แปด จังหวะแบบ M Steptronic พร้อมระบบเบรกประสิทธิภาพสูงของ BMW M Compound Brake Caliper สีดำ เบาะนั่งด้านหน้าดีไซน์ M Sport ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และชุดแต่ง M Competition รอบคัน เปิดราคาจำหน่ายที่ แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตรครับ อีกรุ่นในกลุ่มของ Sport Activity Coupe เรานำเสนอ BMW เอ็กซ์ โฟร์ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport รุ่นปรับโฉมใหม่ มาพร้อมกระจังหน้าสไตล์คู่แบบ M ด้านหน้า ไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี หลังคาพาโนรามาเปิดปิดด้วยไฟฟ้า เสริมความมั่นใจบนท้องถนนด้วยช่วงล่างแบบ Adaptive พร้อมระบบควบคุมความเร็วคงที่ และฟังก์ชันช่วยลดความเร็ว และระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติรุ่น Plus เปิดราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตรครับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เราเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อเดือนที่แล้ว ได้แก่ BMW ไอ โฟร์ ซึ่งถือว่าเป็น Grand Coupe สี่ ประตู ประกอบด้วย สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ BMW ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ ใหม่ รถยนต์ BMW M รุ่นแรกนะครับ ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะครับสองตัวที่อยู่ที่เพลาด้านหน้า และก็ที่เพลาด้านหลังของตัวรถ มอบพลังได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุดด้วยไฟฟ้าสูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู แอล ที พี อีกรุ่นได้แก่ BMW ไอ โฟร์ eDrive สี่สิบ M Sport ผสมผสานมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สามร้อยสี่สิบ แรงม้าเข้ากับระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบคลาสสิก มอบระยะทางวิ่งสูงสุดถึง ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สำหรับราคานะครับ BMW ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ เปิดราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่นของ BMW ไอ โฟร์ eDrive สี่สิบ M Sport ราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้ง สอง รุ่นมาพร้อมกับแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ นาน สี่ ปี ไม่จำกัดระยะทางครับ ในส่วนของข้อเสนอพิเศษสำหรับรถยนต์ BMW ลูกค้าที่เลือกเป็นเจ้าของรถยนต์ BMW รุ่นที่ร่วมรายการ ผ่านโปรแกรม Freedom Choice ของ BMW Financial Service ประเทศไทย และมีกำหนดการส่งมอบรถยนต์ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับความอุ่นใจไปกับประกันภัยชั้นหนึ่ง BMW Protect สูงสุด สาม ปี พร้อมเงื่อนไขพิเศษเงินดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้าที่เลือกออกผจญภัยไปกับรถยนต์ BMW ตระกูล X รวมถึง BMW ไอ เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ สาม โดยมีกำหนดการส่งมอบรถยนต์ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับ Smart Watch Garmin Venu ทู เอส ครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ลูกค้าที่เลือกรถยนต์ BMW เอ็กซ์ วัน พร้อมเลือกแพ็กเกจ BMW Service Inclusive บี เอส ไอ ห้า ปี จะได้รับการขยายเวลาคุ้มครองให้เป็น สิบ ปี พร้อมกับอีกต่อของการรับประกันภัยชั้นหนึ่ง BMW Protect สำหรับลูกค้าที่เลือกใช้บริการผ่านทาง BMW Financial Service ประเทศไทยครับ และสำหรับรุ่น BMW เซเว่น Series นะครับก็มาพร้อมกับข้อเสนอ Seven Wonders of seven Series เพื่อให้ลูกค้าที่เลือกจองผ่านโปรแกรม Freedom Choice ได้รับสิทธิพิเศษ เช่น อัตราดอกเบี้ยพิเศษ พร้อมผ่อนรายเดือนเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือประกันภัยชั้นหนึ่ง BMW Protect สาม ปีเต็ม หรือว่าเป็นแพ็กเกจ บี เอส ไอ Ultimate ห้า ปี หรือว่าการันตีในมูลค่าอนาคต หรือว่าการันตี Future Value นะครับ และนอกเหนือไปจากนี้ก็คือว่าลูกค้าจะมี สี่ ทางเลือกเมื่อสิ้นสุดสัญญาให้เลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นการรับรถไว้ใช้ต่อ การคืนรถ การเปลี่ยนคันใหม่ หรือว่าต่ออายุสัญญา Refinance ก็มีให้เลือกได้ พร้อมโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้ผมขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับรถยนต์ BMW รุ่นใหม่ๆ พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่บูธ BMW Group Thailand ในงาน Bangkok International Motor Show ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธมินินะคะ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นะคะ และด้วยคอนเซปต์ของบูธเราปีนี้นะคะ เราอยากจะนำเสนอแนวคิดนะคะ ของการเข้าก้าวไปสู่อนาคตนะคะ ที่มีร่วมกันอย่างยั่งยืนนะคะ ตามคอนเซปต์ของ Big Love for Planet และ Big Love for People นะคะ ยังจะเห็นนะคะเราใช้เทคโนโลยีนะคะ ทรี ดี Motion นะคะ มาช่วยในการจำลองนะคะบรรยากาศเสมือนจริงนะคะ ของอนาคตอันสดใสที่มีด้วยกันแบบยั่งยืนได้นะคะ ในมุมมองของมินินะคะค่ะแล้วก็ในงานนะคะเราได้มีการเปลี่ยนวัสดุหลายชิ้นนะคะ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยอยากจะให้วัสดุที่เราใช้เนี่ยค่ะสามารถเอามารีไซเคิลได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็เป็นการลดขยะในให้กับสังคมนะคะ ในส่วนของอตัวผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาโชว์ในงานเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยค่ะเราเปิดตัวไปแล้วถึง สาม รุ่นด้วยกันนะคะ สอง รุ่นแรกนะคะในงาน Press Conference นะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็คือรุ่น Mini Convertible Sidewalk นะคะ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Mini John Cooper Works Anniversary Edition นะคะ ตัว Sidewalk เนี่ยค่ะได้เปิดจองผ่านออนไลน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าจับจองไปหมดแล้วนะคะ จากสต็อกเรานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราได้เพิ่งทำการเปิดตัวนะคะ เป็น Sneak Preview เล็กๆค่ะ ก็คือตัว Mini Electric Collection Edition นะคะ ที่จอดอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการต่อยอดความสำเร็จนะคะของตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ และก็เพื่อตอบสนองนะคะ ความต้องการที่มีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความชอบที่หลากหลายขึ้นนะคะ เราเลยนำตัวสีนะคะที่จะเอามาให้เป็นทางเลือกกับลูกค้าปีนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากสีเดิมที่เราขายกันนะคะ สี White Silver กับสี Enigmatic Black นะคะ ปีนี้เนี่ยตัวที่เราเอามาเพิ่มเนี่ยก็เป็นสีตัว Moonwalk Grey นะคะ แล้วก็สี Iceland Blue แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Rooftop Grey นะคะ เรายังนำออปชันพิเศษอีกออปชันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นหลังคา Multi-Tone Roof นะคะ เป็นการเทคนิคการพ่นหลังคาแบบสีพิเศษนะคะทำที่โรงงานออกฟอร์ดประเทศอังกฤษนะคะ ที่เป็นโรงงานที่ผลิตรถยนต์มินิคันนี้ออกมาเลยนะคะ ส่วนเรื่องสมรรถนะนะคะ ก็ยังคงไว้คือซึ่งความสนุกสนานนะคะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมขุมกำลังนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ จากพลังงานแบตเตอรี่นะคะลิเธียมไอออนของเรานะคะอุปกรณ์นะคะอำนวยความสะดวกแล้วก็infotainment ครบครันนะคะ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างสูงนะคะ มีความคล่องแคล่วคล่องตัว แล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเสียไปกับการเติมน้ำมันนะคะ นอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ยังช่วยลดมลภาวะให้กับสังคมที่เราอยู่ด้วยนะคะ เพื่อสังคมที่ยั่งยืนในอนาคตของเราค่ะเรายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น Edition พิเศษนะคะ ให้กับรถตระกูล Hatch สาม ประตูของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะที่จอดอยู่ทางด้านนี้ก็คือตัว Mini Cooper S Brick Lane Edition นะคะ ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากถนนชื่อ Brick Lane นะคะ ที่เป็นถนนที่มีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของศิลปะแนว street art ที่กรุงลอนดอนนะคะ ตัดกับหลังคา สี San Marino Blue นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์สีดำทางด้านหลังนะคะ จะเห็นว่าโลโก้ด้านหน้านะคะ แล้วก็กรอบไฟหน้า แล้วก็ที่จับประตูรวมไปถึงฝาน้ำมันนะคะ จะมาในสีของ Frozen Blue นะคะ และลายกราฟิกน้ำเงินเทาที่เราเห็นเนี่ยนะคะบนฝากระโปรงหน้าก็ถูกนำไปใช้เป็นดีไซน์นะคะ ของตัวกราฟิกหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ที่อยู่ในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ Brick Lane นะคะที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็ตัว ตัวโลโก้ B นะคะที่อยู่ตรงเสา C แล้วก็ตรงพรมด้านในนะคะค่ะพื้นผิวภายในนะคะ เราตกแต่งด้วย trim นะคะ Piano Black นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารข้างในนะคะ แล้วก็ขุมพลังที่มากับรถคันนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะคะศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินาทีนะคะ และมาพร้อมจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ ยี่สิบสอง คันนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะค่ะ และแคมเปญข้อเสนอพิเศษนะคะ ที่เราเตรียมมาให้นะคะสำหรับงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะ นอกจากจะมีโปรแกรมทางการเงินนะคะ ที่มีความหลากหลายนะคะ จาก Mini Financial Services นะคะสำหรับรุ่น Mini Electric เนี่ยค่ะ เราก็ยังมีของขวัญพิเศษให้นะคะ ถ้าจองวันนี้แล้วทำสัญญากับ Mini Financial Services นะคะ จะได้รับ Wall Box นะคะ พร้อมการติดตั้งฟรีนะคะถึงบ้าน มูลค่าเนี่ยกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังได้ประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปีนะคะและที่สำคัญนะคะ รถ Mini Electric ทุกคันนะคะ มาพร้อมการรับประกันนะคะ และฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง สี่ ปี ไม่จำกัดระยะทางค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าที่ทำการจองรถมินิในงาน และรับรถภายในเดือนเมษายนนะคะ จะได้รับของขวัญพิเศษเป็น Smart Projector นะคะ จาก Samsung นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์อัจฉริยะแบบพกพานะคะค่ะ และนี่คือสิ่งพิเศษนะคะ ที่ทางเราเตรียมมาให้นะคะ กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมชมบูธมินิในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BMW Motorrad ประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของบูธ BMW นะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าเราอยู่ด้าน ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายของจอนะครับ อยู่ติดกับ เอ็กซ์ สี่ สีขาวสวยงามในคันนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงเรียกว่าแวะมาเยี่ยมชมกันได้ ไฮไลท์แรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ คือคันนี้นะครับก็เป็น BMW อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ ที นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ คันนี้คนเห็นปั๊บจะรู้สึกว่า เอ้ย นี่หน้าตาเหมือนรถตำรวจนี่ ใช่แล้วครับ BMW อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ ที เนี่ยเป็นรถที่ได้รับได้รับความนิยมนะครับจากตำรวจทั่วโลกจริงๆ มันจะผสมผสานนะครับเรื่องของพละกำลังความสะดวกสบายแล้วก็ความปราดเปรียวไว้ในตัวนะครับนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นตำรวจนำขบวนเนี่ยต้องการชูตั้งแต่ท้ายขบวนถึงหน้าขบวนเนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นี้สามารถส่งกำลังถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ torque อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรทำให้คุณสามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเรามีการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเห็นจากด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่เรียกว่า Daytime Running Light หรือว่า ดี อาร์ แอล นะครับ มีระบบ Radar Guided Cruise Control นะครับ ที่เรียกว่าเป็น Active Cruise Control สามารถปรับความเร็วนะครับ ตามความเร็วรถคันหน้าได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของระบบจอ ที เอฟ ที สิบจุดสองห้า นิ้ว เรียกว่าได้รวบรวมเอาทั้งเทคโนโลยี แล้วก็ความสะดวกสบายไว้ในคันนี้คันเดียวครับสำหรับคันที่ สอง ของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น อาร์ สิบแปด บี นะครับ หรือว่า Bagger เราจะเห็นได้ว่าเป็นรถที่ดูคลาสสิกมาก ๆ แล้วก็มีความยาวแล้วก็แบนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Big Boxer หรือว่าเครื่องยนต์สูบนอนของ BMW เครื่องยนต์ใหญ่ที่สุด และมีพละกำลังมากที่สุดเท่าที่ BMW เคยผลิตมาครับ torque ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ จอ ที เอฟ ที นะครับ สิบจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็มาตรวัดต่างๆ รวมถึงระบบเครื่องเสียง Marshall Stage หนึ่ง ด้วย เรียกว่าคันนี้เป็นอีกสุดยอดหนึ่งของรถ Touring ครับ แต่ว่ามันจะเป็นรถที่สไตล์แบบขี่สบายๆ ชิลๆ เมื่อคุณขับปั๊บคุณจะได้ยินเสียงเพลงคันทรีมาจากข้างหลังคุณเลยนะครับ ก็สำหรับไฮไลท์ที่ สาม นะครับ เป็น BMW อาร์ สิบแปด นะครับ รุ่นนี้เราเรียกว่าเป็นรุ่น First Edition นะครับ ซึ่งเราทำกลับมาอีกทีหนึ่งสำหรับเรียกว่าเป็นการระลึกถึงมอเตอร์ไซค์ที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ BMW ก็ว่าได้นะก็คือ BMW อาร์ ห้า นะครับ รุ่นนี้นะครับเราจะผสมผสานของความคลาสสิกกับพละกำลังของเครื่องยนต์ Big Boxer นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่ BMW ได้เคยผลิตมาครับ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ อีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับสำหรับ BMW อาร์ สิบแปด เนี่ยคือเรื่องของการที่เราเรียกว่าเป็นโชว์การทำงานของเพลาเปิดนะครับ เรียกว่าสาย collector ห้ามพลาดนะครับในคันนี้ First Edition นะครับ BMW อาร์ สิบแปด ครับ คันที่ สี่ นะครับในไฮไลท์ของ BMW Motorrad หรือว่า BMW Motorcycle นะครับบนบูธ Motor Show ในวันนี้ครับคือคันนี้ครับน้องเล็กสุด ซี สี่ร้อย จี ที นะครับซึ่งเป็นสกูตเตอร์นะครับ สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ สามสิบห้า แรงม้า ก็เรียกว่าใช้งานสะดวกคล่องตัวในเมืองนะครับ จุดเด่นนะครับของ ซี สี่ร้อย จี ที เนี่ยคือเรื่องของนอกจากรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูสะดุดตาแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของระบบ Connectivity นะครับซึ่งเรามีระบบจอ ที เอฟ ที สามารถ Connect กับเรื่องของระบบบลูทูธนะครับคุยโทรศัพท์ได้ฟังเพลงได้ แล้วก็สามารถที่จะส่งข้อมูลเรื่องของระบบแผนที่นำทางได้เข้าจอใหญ่นี้ครับ แล้วก็นอกจากคันนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นเงาอีก สอง คันข้างๆผมนะครับ คันหนึ่งคือ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส นะครับเรียกว่า King of Adventure คันนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับ เดี๋ยวเจ็บคอ คันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอดของ BMW อีกคันหนึ่งนะครับก็คือ เอส หนึ่งพัน อาร์ นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นอีกสุดยอดหนึ่งนะครับของ Superbike นะครับก็สุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องแคมเปญตอนนี้เรามีแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดถึง ห้า ปีในหลาย ๆ รุ่นนะครับ สามารถติดต่อที่เจ้าหน้าที่ขายหรือว่าตัวแทนขายได้ใกล้บ้านคุณครับ